หลังจากซุ่มเงียบแอบซ้อมพูดมานานไม่มีใครรู้ เปิดตัววันแรกก็สร้างชื่อทันที
สวัสดีค่ะ น้องขวัญสวัสดีค่ะถ่ายหน่อยค่ะถ่ายกับน้องขวัญหน่อยถ่ายกับน้องขวัญหน่อยโอ๊ยทำไมอะลูกทำไมทำไมรำคาญ
ประโยคทีเด็ดที่ทำให้ต้องทึ่ง ไม่เอาหรือไม่ให้ถ่าย ก็กลายเป็นที่ถูกอกถูกใจของพี่ๆเหล่าโซเชียลทันที แสบจริงๆนะครับน้องขวัญ ส่วนเรื่องเทคนิคการปีนหน้าต่างของน้องขวัญก็ไม่ธรรมดา พื้นสูงขนาดนั้นดันกระโดดปีนขึ้นมาได้ แถมพอกระโดดขึ้นมาก็เจอคำถาม
นี่ไง
เรื่องยุ่งๆก็ต้องเริ่มทันทีสิครับ หน้าต่างเปิดไว้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เพราะถ้าขวัญแอบหนีเที่ยวไปแล้วก็เรื่องใหญ่เลยครับ สามวันผ่านไปเรื่องราวการโชว์ตัวก็ผ่านไปได้ด้วยดี มาป่วนพี่ๆในบ้านต่อดีกว่า คลิปแรก น้องอยากเล่นฟุตบอลค่ะ ใครๆก็บอกว่าฟุตบอลมันเหมาะกับผู้ชาย แต่สำหรับขวัญมันไม่ใช่ค่ะ ฟุตบอลก็คือของเล่นที่กลิ้งไปกลิ้งมาได้ มันสนุกดี อยู่ไม่นิ่งเหมือนขวัญเลยแหละ โดนขวัญกัดก็ไม่หลบ โดนขวัญกัดก็ไม่ร้อง ไม่โวยวายเหมือนใครบางคนที่โดนขวัญกัดบ่อยๆ แถมโดนกัดยังจะตีขวัญอีก กัดนิดเดียวไม่น่าจะเจ็บเลยนะ ดูสิ ฟุตบอลโดนกัดฉีกขาดขนาดนี้ยังนิ่งเลย รักฟุตบอลจังเลยเล่นฟุตบอลไปเล่นฟุตบอลมา เบื่อและกวนแม่ต่อดีกว่า แม่คิดว่าขวัญจะมากวนแม่หรือเปล่านะ แม่กำลังทำงานยุ่งเลย
เอาอะไรคะ จะเอาไหนคะ อ๋อ จะเอาตัวนี้ อ๋อ ไม่ได้มาทำร้ายอะไรเลย จะเอาแค่ตุ๊กตา
แม่รู้ได้ไงนี่ว่าขวัญอยากได้ตัวนี้ ขอบคุณค่ะแม่
เอาไปจ้ะ โอเค เอาไปจ้ะ ตุ๊กตาไปจ้ะ อ่า เอาไปจ้า ตุ๊กตาไปจ้า เออ น่ารัก เป็นเด็กเรียบร้อย
เออ แม่ประชดอะไรขวัญหรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็นเหมือนที่พูดบ่อยๆเลยว่า ขวัญดื้อ ขวัญซน ขวัญป่วน ดูสิ
เรียบร้อยจะตาย ไม่เคยดื้อ พูดจารู้เรื่อง อ่า เอาอะไรอีกจ๊ะ จะหมดเลยจ้ะ จะเอาอะไรอีกจ๊ะ
แม่ย้ำใหญ่เลยนะแม่ ขวัญรู้นะว่าแม่กำลังประชดขวัญ ชิ ขอฝากโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ให้เพื่อนขวัญทุกสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าด้วยนะ จะบริจาคเป็นสิ่งของหรือช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายอะไรก็ได้ ดูรายละเอียดด้านล่างคลิปเลยนะคะ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ